วันนี้เราจะเล่านิทานเรื่อง สุภาษิตไทย สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำไปหน้าต่อไปสิคะลูก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าริมแม่น้ำอันเป็นที่อยู่ และที่หากินของลิงตัวน้อย
กินต่อไหม
ในแม่น้ำมีจระเข้เจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง มันอยากกินเจ้าลิงมาก แต่เพราะเจ้าลิงนั้นน่ะอาศัยอยู่บนต้นไม้ จระเข้ไม่สามารถขึ้นไปได้ เจ้าจระเข้จึงคิดหาวิธีที่จะกินเจ้าลิง น้องไอดูซิว่าเจ้าลิงอ่ะเขา
มันติดไม่ถึงค่ะแม่
ไม่ถึง มันคือผลอะไรคะ
ผลไม้
ผลไม้ชื่อ มะ
พาพายะ
อะไรเนี่ย
มะละกอพาพายะ
อันนี้มะม่วง มะม่วง
มะม่วง
แมงอะไร
แมงโก้
โอเค แล้วลิงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ลิง ลิง มังกี้
แล้วมีจระเข้หนูรู้จักไหมจระเข้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
เฮ้ย
คอกโคได
เขาแค่ได้
จ้ะ วันหนึ่งขณะที่เจ้าลิงกำลังกินอาหารอยู่นั้น มันได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากทางริมน้ำ เจ้าลิงเกิดความสงสัย รีบไปดูที่มาของเสียงนั้นในทันที เอ้าลิงทำอะไรอยู่เนี่ย
กินกล้วยพา
แบ
แบ
กล้วยคืออะไรคะ บาอะไร
ปาป้าน่ะ
บานาน่า
ปาป้าน่ะ
บานาน่า
เอ้ย
อุ้ย ดูสิ ดูจระเข้ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ
มีไอติมสีชมพูด้วยมีไอติมสีฟ้าด้วย
<coughs> เหรอเขาเรียก
อยากได้สีชมพูติ๊บ
อ้ำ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 
ทำไมแม่ไม่กินล่ะ
เอาไม่กินด้วยกินด้วย อร่อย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  อร่อยจังเลย เมื่อเจ้าลิงมาถึงที่ริมแม่น้ำ ก็พบกับเจ้าจระเข้ที่กำลังร้องไห้อยู่ เจ้าลิงจึงถามเจ้าจระเข้ว่า ทำไมอ่ะ เจ้าถึงมาร้องไห้อยู่ที่นี่ล่ะ เจ้าจระเข้ตอบว่า ฉันเป็นจระเข้แต่กลับว่ายน้ำไม่เป็น ฉันรู้สึกอับอายเพื่อนๆจึงมาร้องไห้อยู่ที่นี่ไง
ทำไมมันไม่อยู่ใกล้ๆกันเพราะอะไร
ก็ลิงกลัวจระเข้กินไงคะลูก จระเข้กินลิงได้นะเนี่ย ตัวเขาใหญ่อะ เห็นฟันเขาไหม ไหน ฟันเขาใหญ่ไหมลูก
มันเขาแหลม
ฟันเขาแหลมใช่ไหมคะ ฟันภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
ทำไมลิงทำปากแบบนั้นล่ะ
ปากแบบสงสัยไงคะลูก
สงสัยว่าอะไร
<coughs> สงสัยว่า เอ๊ะ มันจริงไหมนะ
ทำไมคิ้วมันโดดจังอ่ะ
หลุดยังไงลูก
โดดอย่างนั้นน่ะ
หลุดแบบไหนเอ่ย
โดดอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ คิ้วขมวดไงคะ แบบประมาณว่าคิ้วมันขมวดอยู่ไง
แล้วทำไมมันไม่มีคิ้วล่ะ
อ๋อ จระเข้นี่ไงคิ้วมัน คิ้วจระเข้อยู่ข้างบนนี่ไง
มันคืออะไร
มันคือเหมือนแบบหัวไงคะ หัวจระเข้ นั่นแหละคิ้วมันอะ
ทำไมมันไม่อยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
เนาะทำไมเขียนคิ้วไม่เอามาไว้บนหัวบนตัวจระเข้ทำไมไปเขียนอยู่ข้างนอกใช่ไหมลูก คนวาดการ์ตูนนี่กันเนาะ วาดไม่เป็นเอาซะเลย ต้องเอาคิ้วมาไว้ใกล้ๆตาตรงนี้สิใช่ไหมคะ
ใช่
ไปอยู่ข้างบนได้ยังไงอะ
นี่หนู คิ้วหนูก็อยู่ข้างนี่
ใช่ไหมคะ
ไม่ คิ้วแม่ก็มี
ไหนเอาหน้าต่อไปยัง
คิ้วลิงก็อยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
นี่คิ้วมันไม่อยู่ตรงนี้ เหมือน เอ้ยทำไมหน้า สีชมพูอย่างกิน แม่ทำไมไม่กินสีชมพู
มันเป็นเห็ดพิษลูกกินไม่ได้ อันตรายนะเห็ดพิษเนี่ย เจ้าลิงได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเสียงดังพร้อมกับพูดโอ้อวดกับเจ้าจระเข้ว่า ฉันน่ะเป็นลิงที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดในป่านี้เลยนะฉันจะสอนเจ้าว่ายน้ำเอง
ทำไมมันไม่มีเห็ดเลยอะ
เห็ดมันหายไปแล้วจระเข้กับลิงกินแล้วมั้ง สงสัยจะเมาแย่เลย เจ้าจระเข้ได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากมันตอบตกลงในทันที
ทำไมเล็บลิ้นมาเลียตรงเสื้อมันอะ
มันแลบลิ้นออกมาไงลูกแลบลิ้นแบบ ดีใจอะไรประมาณนั้น
แล้วทำไมมันกัด ลิ้นตัวเองล่ะ
ตรงไหน
ตรงนั้นอะ
อ๋อไม่ได้กัดลูกเป็นภาพวาดมุมของลิ้นมันจะ พอดีมันอยู่ตรงฟันไงฟันบนเป็นภาพซ้อนใช่ไหมคะ ลิ้นอยู่ข้างในแล้วฟันอยู่ด้านนอกฟันก็เลยดูเหมือนกับกัดลิ้นใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ เป็นภาพวาด ก็เหมือนกับลิ้นหนูอะลิ้นอยู่ด้านนอกแต่ฟันอยู่ข้างใน มันก็เวลานั่นก็มองเหมือนเอ๊ะกัดลิ้นแต่จริงๆไม่ใช่ฮะ
ไฮมันไม่ตนลิ้นหนูล่ะ
ไม่เห็นโดนลิ้นใช่ไหมคะ
แม่ลองอ้าปากดูสิ
หนูอ้าสิ
เอาแม่อ้าสิ
อ้าแล้วอ้า
เฮ้ยทำไมมันไม่โตล่ะ
ไม่ตัว
พี่ทำไมไม่เล่าต่อเดี๋ยวหนูไปฉีกอาหารมาก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต่อแล้วต่อแล้วต่อ
หนูจะไปฉีกอาหารมาก่อน
ฉีกอาหารอะไรคะ
ฉีกอาหารไก่ไงอุ้ยบ้านพังเลย
ใช่มานั่งอ่านต่อเร็ว ตั้งแต่นั้นมาเจ้าลิงก็สอนให้เจ้าจระเข้ว่ายน้ำโดยเจ้าจระเข้แซงว่าว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็อ้างว่าฉันจำที่นายสอนไม่ได้เลยนายช่วยลงมาว่ายให้ฉันดูเป็นตัวอย่างหน่อยสิน้องไอมาดูสินี่ลิงเกาะอะไร ดูสิจระเข้เกาะขอนอะไรเนี่ย เกาะขอนไม้หรือเปล่าคะลูก
ค่ะ
จระเข้จะเกาะจนขอนไม้ใช่ไหม แล้วลิงกินอะไรน่ะ
ลิงกินกล้วยแต่มันทำไมไม่กินล่ะ
มันกินไม่หมดมัวแต่พูดเนาะ กินไม่หมดทีหลังต้องกินให้หมดนะคะ อย่าอมข้าวนะ อมข้าวแล้วเดี๋ยวฟันผุลิงก็เหมือนกัน กล้วยกินไม่หมดนะอมกล้วยอ่ะเดี๋ยวฟันผุนะ โอเค
เห็นไหมมันกินหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
แล้วทีนี้เจ้าลิงอะไม่รู้เท่าทันรู้ไหมเนี่ยดูสิกระโดดลงไปเลยน้ำน่ะ ลงจากต้นไม้แล้วว่ายน้ำให้เจ้าจระเข้ดูด้วย แล้วเจ้าจระเข้เห็นดังนั้นก็พูดว่า ฮ่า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 เจ้าลิงโง่ขอบใจนะที่อุตส่าห์ลงจากต้นไม้มาให้ฉันกิน ความจริงน่ะข้าว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วล่ะไม่ต้องให้เจ้ามาสอนหรอก
ทำไมไม่กด เอากดสิ
แม่อัดให้หนูอยู่ไง ไหนสิหน้าต่อไปโอ้โหดูลิงทำไมเนี่ย ลิงอยู่ในน้ำน้ำภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
Water
อ๋อ ว้ายดูสิ จระเข้กัดลิงใหญ่เลย เมื่อเจ้าจระเข้พูดจบก็โดดงับกินเจ้าลิงเป็นอาหารในทันที เจ้าลิงร้องด้วยความตกใจได้แต่นึกเสียใจที่ตนหลงกลให้กับเจ้าจระเข้อุ้ยมีปลาด้วยนะเห็นไหม ปลายังกระโดดเลย
ไปป่า
อะไรนะ
มันกระโดดตึก
ตึกตึกมันคือตัวอะไรนะ
มันคือฟิตป่า
ฟิตปลา
โอ้ย
โอ้ย
ทำไมป๊าป๊าพับสี่เหลี่ยมเป็นด้วย
นี่เขาบอกว่าสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำหมายถึง
อยากเล่าอีกอ่ะ
เหรอคะสอนในสิ่งที่ผู้เรียนชำนาญอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ
แม่กด
เดี๋ยวก่อนสิ ไหนสิหนูสนุกไหมกับนิทานวันนี้
สนุกค่ะ
แล้วอยากฟังนิทานอะไรอีกไหม
สวัสดี
ไหนสิ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาเล่านิทาน จระเข้กับปอม
<laughs>